สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปทำบันทึกการผจญภัยครบรอบ 10 ปีนะครับ เล่มที่ 1 ก็จะมีบาง quest นะครับที่บวก HP DP AP ให้กับเรานะครับ ก็ขั้นตอนการทำเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นตัวที่บวก HP ให้กับเราทั้งหมด 103 หน่วยนะครับ ก็จะอยู่กันที่หมู่บ้านโอเบียนะครับ ทางซ้ายมือของหมู่บ้านเวเลียอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราไปคุยกับ NPC ที่เป็นพ่อค้าขายของชำนะครับ ที่อยู่ตรงสามแยกตรงนี้ เมื่อเราคุยกับเขาเนี่ยมันจะมีช่องสนทนาอยู่นะครับ แล้วเมื่อเราคุยเสร็จเนี่ยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของสมุดหน้าที่บวกเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรา1หน่วยนั่นเอง ให้เราไปที่วิหารเซเลนเดียนะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้านกรีซนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะวิ่งเข้าไปภายใต้วิหารนะครับ ที่เป็นชั้นล่าง ใครที่ยังไม่เคยวิ่งก็ดูคลิปวิ่งตามผมมาได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นเสาแล้วก็จะมาคุยกับเสาต้นแรกเลยนะครับ ที่เราเจอก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น quest นี้นะครับ จุดต่อมาก็จะบวกพลังโจมตีให้กับเราทั้งหมด1หน่วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ทางซ้ายของคาเพออนนะครับ จะเป็นปราสาทของคาเพออนครับ ก็ให้เรามาคุยกับตัวนกฮูก ไม่ใช่นกฮูก นกอินทรีครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของทางเข้าปราสาทนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าส่วนนี้จะไม่ได้ status อะไรนะครับ ไปกันที่ทางขวาของเวเลียนะครับ แล้วก็จะพบหมู่บ้านคูชานะครับ จากนั้นไปทางตอนเหนือของหมู่บ้านคูชาอีกทีหนึ่งครับ จะพบว่ามีถิ่นฐานโซซันอยู่นะครับ ให้เราคลิกขวาที่จุดนี้ จากนั้นให้เราวิ่งตามจุด mark มาเลยนะครับ จะพบกับ NPC ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราคุยกับเขาแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest นี้ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ